ไม่เคยคิดว่าแบบเนาะว่าวันหนึ่งก็จะแบบมาในฐานะสปอนเซอร์แล้วก็แบบน้องนางงามหลายๆคนก็คือสวยนะคะ แล้วก็ ดูทรงที่แบบว่าเหมือน MU ที่แบบว่า M ทรง
อ่า
MUT อะค่ะซึ่งมันแตกต่างกับ
อืม
MGT นะ
อ่าแล้ววันนี้เราจะมีส่วนยังไงบ้างในการตัดสิน
อ๋อพี่เจนนี่เชิญให้เป็นกรรมการร่วมค่ะยินดีมากๆเลยแล้วเดี๋ยวก็ดูหน้างานว่าใครเหมาะสมและน้ำเชื่อว่าการตัดสินใจหรือว่าการช่วยกันเลือกขององค์กรในวันนี้อาจจะ
อ่า
บอกได้เลยว่าน้ำคิดว่าน่าจะสมมงแน่นอนค่ะซึ่งเดี๋ยวดูหน้างานว่าเป็นยังไง
อืม
อืมจริงๆเรามีสเปคไหม
เออ
นางงามในใจของเราที่รู้สึกว่าถ้าเป็น
มีค่ะ มีอยู่3คน
อ่า
มีอยู่ 3คน แต่สำหรับน้ำอ่ะมันไม่เชิงว่าคนใดคนหนึ่งแบบสมบูรณ์แบบที่เหมือนคนนี้มีอันนี้คนนี้ขาดอันนี้
อ่า
ส่วนคนที่ขาดก็ไม่มีอีกอันนึงอ่ะพี่ก็จะไม่แบบขาดคนละอย่างกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
อืม
3คนที่มีอยู่ที่อยู่ในหัวน้ำนะ
และอย่างบริบทเวทีนี้เราคิดว่ามันจะต้องได้คนแบบไหนไป
พูดจารู้เรื่องมากๆค่อนข้างที่จะสื่อสารได้อย่างตรงจุดนะคะ แล้วก็คือตลาดอะของ
เรา
MGT เนาะกับ MUT อะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่ง
อืม
เราหา ที่แบบสามารถ empower ให้กับคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมอย่างการประกวดของเรากับปีมันต่างกันไหม มันพัฒนาการเปลี่ยนไป
บริบทมันต่างกัน
โอ้
เยอะมั้ย
ไหมอะครับ
มันเทียบไม่ได้นะน้ำใช้คำว่ามันเทียบไม่ได้บริบทมันก็แตกต่างกันแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งน้ำ MGT อ่ะ น้ำไม่สามารถให้คำแนะนำได้เลยนะเพราะว่าถ้าพูดถึง MUT สำหรับน้ำมันก็ใหม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไปดูกันแต่ว่าสามารถเลือกได้ว่าคนไหนเหมาะสมเอาไปต่อยอดได้เราให้คำแนะนำกับพี่เจนนี่เท่านั้น
อืมให้กำลังใจน้อง
ก็ทำให้เต็มที่นะคะมีสติแล้วก็เดินเอาสติไปไว้ที่เท้าเวลาที่เดินเพราะว่าการพลาดถ้าพลาดเมื่อไหร่คะแนนมันก็ลดทันทีนะ
อืม
ตอบคำถามเนี่ยฟัง คำถามให้รู้เรื่องนะคะไม่ใช่ตอบสุ่มสี่สุ่มห้าตอบไปเรื่อยตอบแล้วไปนอนอย่างเงี้ยไม่เอานะคะ
เออ
ก็ ตอบให้ตรงประเด็น
เออ
ๆ
อย่างไอ้ที่บอกว่าตอบคำถามไม่ตรงประเด็นผู้ที่รู้เรื่องนี่ฝาก
อันนี้ ต้องมีสติ
ต้องมีสติตอบ
เออต้องฝากถึงใคร
ต้องหมายถึง
แล้วต้องไป
อะไรยังไงหรือเปล่า
ใคร
นอนนี่ถึงใครหรือเปล่า
ก็ฝากถึงนางงามที่จะประกวดนะคะตอบให้มันแบบ
อ๋อ
แล้วไม่เคยฝากถึงเพื่อนนางงามที่เคยมาประกวดไหมคะ
ใคร
เพื่อน
เพื่อน
เหรอคะ
เพื่อนสาวอ่ะ
นางงามที่เคย
เพื่อนอ่ะ
เพื่อนสาว
ประกวด
เออ
อ่ะ
นานหรือยังคะ
รุ่นพี่เรา
เออ ปีหนึ่ง
ชื่ออะไรคะ
โกโก้
โกโก้ไม่มีอะไรต้องฝากอะไรอ่ะไม่มีอะไรต้องฝากโก้
เราได้ดูคลิปเต็มไหมหรือว่ายัง
ดูไม่ได้ดูเต็มมากค่ะแต่ว่าดูแค่บางส่วนเพราะว่า
อ่า
พี่ทำข่าวโก้พี่เข้าใจไหมว่าอะไรที่พี่ถามไปแล้วพี่ได้คำตอบจากโก้ปะ
อ่า
พี่ได้คำตอบอะ1 บวก 1เท่าไหร่บางทีอาจจะเป็น5ก็ได้
อ่า
บางทีอาจจะเป็น10
อ่า
บางทีอาจจะติด square root ก็ยังได้เลยอะ
อ่า
เออ
ดังนั้นแล้วว่าพี่ถามโก้พี่ได้คำตอบอะไรจากการถามโก้บ้าง
ไม่งั้นพี่ถามน้ำกับโก้ความสัมพันธ์มันหยุดกันเมื่อตอนไหนช่วงไหน
มันไม่เชิงหยุดนะคะแล้วก็บางเนี่ยเหมือนที่พี่ถามว่าน้ำงอนอะไรโก้ไหมน้ำไม่ได้งอนโก้นะแล้วก็ วิดีโอที่ ส่งมาซึ่งน้ำดูไม่จบหรอกน้ำดูแค่ประมาณ 30-40 วินะไม่ได้ดูจบนะคะซึ่งตอนที่พี่ตอบพี่ถามโก้พี่ใช้เวลาถามนานไหม
เรียบเรียงคำถามอยู่
โอเคซึ่งน้ำไม่ได้ดูจบแต่ ที่ ส่งมาถึงพัชรพรนะ บอกว่าพัชรพรนะเอาชื่อ
หาแสง
ไปหาแสง โก้เอ้ย ฟังนะ เอาให้ตัวมึงก่อนไม่ต้องส่งมาถึงกูหรอก
เออ
ถ้าแสงมันมีเท่าแบบ ไอหางหิ่งห้อยอ่ะมึงเก็บเอาไว้ในตัวมึงเองเลยไม่ต้องส่งมาที่นี่เพราะแสงที่ให้มาเนี่ยมันหากินไม่ได้นะคะ
อืม อืม
เพราะว่าน้ำขายสินค้าค่ะน้ำขายสินค้าน้ำต้องมีความน่าเชื่อถือเพราะสินค้านะมันไม่ได้ราคาถูกอ่ะ ดังนั้นแล้วแสงของโก้ไม่สามารถทำให้น้ำมีรายได้เป็นแสงที่ไร้คุณภาพค่ะตอบตรงนี้เลยนะคะ
อืม
จริงๆเขาบอก
อันนี้น้ำพูดในฐานะโกรธงอนเคืองหรือพูดในอารมณ์ไหน
น้ำไม่ได้เชิงโกรธนะถ้าโกรธพี่จะรู้เวลาน้ำด่าน้ำด่าแรงมาก แล้วน้ำรู้ว่าการส่งสารของน้ำทุกครั้งอะ สมองกับปากน้ำอยู่ใกล้กันนะพี่ ดังนั้นเลยน้ำคิดก่อนสมองน้ำคิดน้ำส่งถึงปาก น้ำ ไม่เอาปากออกก่อนพี่ก็จะไหมดังนั้นทุกครั้งที่น้ำพูดอะน้ำส่งสื่อทุกครั้งว่าส่งสารทุกครั้งว่าน้ำพูดแบบนี้นะน้ำพูดเล่นน้ำพูดติดตลก ถ้าน้ำอยากจะเหยียบย่ำเพื่อนอะ เดี๋ยวน้ำจะเหยียบให้ดูว่ามันเหยียบแล้วมันเหยียบเป็นยังไงอะ
เขาบอกหลังบ้านเรามีการพูดคุยกันกับเราแต่ว่าจริงๆอ่ะวันนั้นเราออกมาพูดกับ ถึงเขาว่าแบบว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันอะไรแบบ
อ๋ออย่างนี้นะคะน้ำบล็อกโกโก้เนี่ยไม่อยากพูดถึงชื่อเลยน้ำบล็อกบุคคลคนนี้ มาตั้งแต่วันแต่งงาน
อืม
นะคะดังนั้นแล้วมันจะเข้าปีที่2ที่บล็อกอยู่นะคะซึ่ง IG บล็อกค่ะ Facebook บล็อกค่ะส่วน TikTok เนี่ยไม่ได้บล็อกเพราะว่าไม่ได้ follow ตั้งแต่แรกนะคะน้ำไม่รู้ว่าอันไหนเป็น account จริงพี่ก็จะไหม ซึ่ง ไม่มีโอกาสได้คุยกันนะคะ คนที่ทำให้น้ำได้คุยกับโก้เนี่ยคือพี่ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะ PP Creative อะ วันนั้นพี่ปอเปี๊ยะโทรมา ซึ่งโทรมาผ่าน Facebook Messenger ไม่ได้โทรผ่านโก้นะคะเพราะโก้โทรน้ำไม่ได้โทรหาน้ำไม่ได้น้ำบล็อกโทรได้ไงอะ ถูกไหมทีเนี้ยน้ำรับสายพี่ปอเปี๊ยะ เพราะว่า ให้เกียรติเขาพี่ก็จะไหม ซึ่งพี่ปอเปี๊ยะก็บอกว่าน้ำอยากโกรธเลยคือน้ำมันไม่อยากพูดพี่ก็จะน้ำไม่อยากพูดแล้ววันนั้นที่ได้คุยกัน ก็น้ำก็ฟังน้ำฟังอย่างเดียวเลยนะน้ำฟังอย่างเดียวแล้วก็มันบอกว่า ปลดบล็อกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันไม่ได้หายไปด้วยคำว่า ชีวิตเรามันไม่ได้แม่งตื่นขึ้นมาแล้วก็หัวเราะอ่ะพี่ น้ำต้องจ่ายค่าชุดนะน้ำไม่ได้สปอนนะน้ำจ่ายค่าชุดตัดชุดเจ้าเพื่อนเจ้าสาวนะ น้ำมีห้องพักให้เพื่อนนะ น้ำต้องเงินมันไม่ได้เด็ดมาจากต้นไม้อ่ะน้ำทำงานนะ
จริงๆถ้าย้อนไปถึงตอนนั้นเขาให้เหตุผล
น้ำไม่เชิญค่ะเสียเวลา
เขาให้เหตุผลเราว่าอะไร
ไม่จริงๆตอนนั้นที่น้ำเชิญเขาให้เขาเป็นในฐานะเพื่อนเจ้าสาว
ใช่น้ำโทรหาเพื่อนน้ำบอกเฮ้ยมาได้ไหมถ้ามาไม่ได้ไม่เป็นไรถ้ามาไม่ได้ยังไงก็แต่งงานอยู่ดี
เออ
เพราะคือเข้าใจได้ถ้ามาไม่ได้ไม่ได้โกรธว่าแบบมึงไม่มากูเลิกมันไม่ใช่พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นเราเป็นผู้ใหญ่นั้นใกล้จะอายุ30แล้วอะ
อืม
ดังนั้นแล้วถ้ามาไม่ได้บอกเพราะว่าน้ำต้องเตรียมพี่น้ำเตรียมรถน้ำเตรียมที่พักน้ำไม่เพื่อนพักโรงแรม5 ดาวนะพี่มันไม่ใช่แบบคืนละ1,000 2,000น่ะ
อืม
น้ำจ่ายตังค์น้ำเสียความรู้สึก
อืม
พี่เข้าใจไหมอะ
เขาให้เหตุผลน้ำว่าอะไรทำไมเขาถึงไม่มา
ติด เขาบอกว่าเป็นเหตุผลส่วนตัวพูดตรงนี้นะเหตุผลส่วนตัวฟังไม่ขึ้นค่ะแต่ไม่อยากด่าณเวลานั้นแล้วพี่ก็จะไม่เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว พี่ก็จะไหมอะทีเนี้ย
อืมอืม
ทุกครั้งที่เราพูดกันอะเราพูดเล่นน้ำพูดติดตลกทุกครั้งเลยนะเรื่องบุคคลเนี้ย
อ่า
น้ำพูดติดตลกทุกครั้งเลยน้ำไม่เคยเหยียบย่ำเพื่อนเพราะถ้าพี่รู้ว่าถ้าน้ำเหยียบอะน้ำเหยียบจริงกูจะขุดมึงกูจะขุดแล้วก็เอาปูนซีเมนต์ทับมึงอีกรอบเลยถ้ากูจะเหยียบมึงอะ
อืม อืมอืมอืม
ไม่อยากพูดมึงกูเลยดูไม่มีมารยาท
อ่า
เออ
ที่จริงถามย้อนกลับไปก่อนที่จะแต่งงานความสัมพันธ์เรากับโก้เรียกว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นยังไงอะไรยังไง
เป็นคนที่คุยกันค่ะเพราะว่าเราทำงานในองค์กรเดียวกัน แล้วก็ การที่น้ำพูดวันนี้ น้ำรู้สึกเกรงใจพี่วัดมากที่พี่วัดมาเพราะว่าน้ำไม่เคยด่า คนในองค์กรมีแต่แบบ น้ำไม่เคยด่าน้ำไม่เกิดดราม่าอะไรน้ำไม่เคยด่าคนในองค์กรเพราะน้ำเชื่อว่าเราบ้านเดียวกันเราต้องปกป้องกันหน้าที่เราถ้าใครมายุ่งกับบ้านเราเราตีมัน
อืมอืม
อ่า
พี่เข้าใจไหม บุคคลนี้คือคนแรกในองค์กรที่น้ำด่าแล้วกูด่ามันจริงๆเลยโก้
อืมอืมอืม
ถ้ามึง ลองไปเช็คตรงเนี้ยมึงลองไปเช็คดูว่าแบบว่าเซลล์ประสาทมึง connect กันหรือเปล่าหรือว่ามึงมีปัญหาเรื่อง EQ IQ การส่งสารการสื่อสารหรือเปล่าเพราะว่า วิดีโอที่ดูไม่จบอะดูเหมือนจะด่าแต่ก็ไม่ด่าดังนั้นแล้วตอนเนี้ยด่ามึงอยู่
เออ
อ๋อ
แล้วรู้สึกไงบ้างที่เขาบอกว่าให้เราแบบว่าก็แต่งงานใหม่อีกรอบสิ
แสดงว่าเราไม่ เออเดี๋ยว
เขาจะได้มา
กูมา
เออ
เออแล้วก็ปลดบล็อกเขา
มึงคิดว่างานแต่งงานครั้งหนึ่งเนี่ยกูใช้เงิน10 บาทในการจัดได้ไงบ้า แล้วงานมึงอ่ะกูไม่ไปแน่ไม่ต้องชวนหรอก
เออ
เออ
เพราะกูเลิกคบมึงแล้ว
เออ
นี่พูดจริงนะว่าไม่คบแล้ว
อันนี้คือพูดจริงๆเลยคือเลิกคบคือตัดออกจากสารระบบความเป็น
ก็คือบล็อกแล้วก็ไม่มีแผน unblock ค่ะแล้วก็ พูดตรงนี้นะคือหลังจากเนี้ยพี่ไม่ต้องทำข่าวน้ำกับบุคคลคนนี้หรือพี่ไม่ต้องทำข่าวนี้แล้วนะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าแบบว่าหนูไปเอาแสงมาเพื่ออยากให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือ ไร้สาระมากเลยแสงมึงทำประโยชน์อะไรไม่ได้ทำเงินไม่ได้
ก็กินน้ำบอกน้ำไม่ได้โกรธแต่เราก็ไม่ได้ถือสาโก้กับสิ่งที่
คนพี่บางเรื่องนะเราไม่จำเป็นต้องให้อภัยนะ
อ่ะ
บางอย่างใครทำผิดเราไม่จำเป็นต้องให้อภัยนะ
เพราะว่า
เพราะว่า น้ำไม่สามารถทะเลาะกับโก้แล้วโก้รู้สึกสำนึกอะ
อ่าอ่า
พี่
เข้าใจอ่ะ
คนบางคนอะ เนี่ยเหมือนด่ามันด่าเลยเนาะ
ไม่ได้ด่าจริงไม่มีคำหยาบ
คน ไม่ หยาบอยู่มีบ้างเมื่อกี้ ก็ มันมีแค่ต้องข้ามผ่านอะ
อ่ะ
อารมณ์เหมือนขอโทษนะเราเจอขี้อะเราจะว่าเฮ้ยขี้นี่มันขี้อะไรอะ หมาขี้หรือเปล่าหรือขี้แมว
อ่าอ่า
แมวตัวนี้กินอะไรเข้าไปทำไมขี้เหม็นจังน้ำอยากข้ามผ่านเรื่องนี้นะไม่พูดเรื่องนี้แล้ว
จริงๆน้ำอยากให้มีคนมีกาวใจสำหรับเรามา
อ๋อไม่ต้องกาวใจค่ะไม่กาวใจค่ะ
เผื่อพี่ณวัฒน์ลงมาเป็นกาวใจให้เรา
ไม่ เออ
อ๋อไม่ค่ะอุ้ยพี่วัดไม่หรอกแกเป็นผู้ใหญ่แล้วแกไม่ยุ่งเรื่องนี้หรอก
เคลียร์กัน
อ่า
เออ
ใช่
แต่สิ่งที่น้ำพูดมาเหมือนไม่ได้โกรธมากแต่ว่าเหมือนว่าแค่เพื่อนสองคนไม่เข้าใจในบางเรื่อง
เหมือนแบบ
คือจริงๆไม่ได้โกรธแต่ไอวิดีโอล่าสุดเนี่ย ทำให้รู้สึกว่าอ๋ออีนี่เท่านั้นเอง
เรามองข้ามไปแล้วใช่ไหม
ใช่หนูมองค่ะทุกเวลาพี่ถามหนูอะหนูยังหัวเราะนะเวลาถามเรื่องเนี้ยเราคุยเป็นเรื่องตลกได้เลยกับเรื่องแบบ
เป็นโจ๊กอ่ะ
ใช่แต่ว่า น้ำก็ยังไม่มั่นใจว่าที่สัมภาษณ์ล่าสุดอะ เป็นเรื่องที่แบบว่า มึงต้องการสื่อสารอะไรเท่านั้นซึ่งน้ำมาแยกไม่ออกระหว่างพูดเล่นกับ พูดจริงเพราะว่า บอกว่าน้ำ เอาแสงนะคะหนึ่งหาว่าน้ำเอาแสงสองอ่ะทำให้เขาดูแย่ซึ่งไม่มีใครสามารถทำให้คุณดูแย่ได้ด้วยพฤติกรรมของคุณเองดังนั้นแล้วอ่ะ สิ่งที่คุณทำอ่ะมันทำให้คุณดูแย่เราแค่พูดความจริงที่คุณทำ แต่น้ำจะพูดทุกครั้งมันติดตลกพี่ก็จะไหม
แต่น้ำรู้สึกไหมว่าสิ่งที่เขาพูดก็อาจจะน้อยใจเราที่แบบว่าไม่คุยกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ปลดบล็อกเขาสักทีอย่างเงี้ยคัน
เบอร์โทรศัพท์หนูยังไม่รู้ถ้ามันจะโทรหาหนูมันหาเบอร์หนูได้ง่ายมากเลยอ่ะ แต่ว่านั่งหนูไม่อยากคุยแหละถ้ามัน
อ่ะ แล้วมีอะไรอยากจะฝากถามเขามาเพราะว่าเราบล็อกเขาทุกช่องทาง
อ๋อไม่ค่ะน้ำไม่อยากคุยอะไรกับเขาถ้าน้ำคุยกับเขาน้ำปลดบล็อกน้ำทักไปแล้ว
เออ
แล้วก็ที่คุยกันล่าสุดนะ เมื่อประมาณ ก่อนที่จะไลฟ์กับพี่วัด ก่อนหน้านี้ตอนที่พี่วัดส่ง invitation มาใน TikTok ซึ่งเขาว่าทักมาแล้วเขาถามน้ำว่า เกิดดราม่าอะไรอะไรเงี้ยมีทำไมคุยคนพูดถึงเราอะไรเงี้ยฉันก็บอกอ๋อมีคนถามพูดเงี้ยน้ำก็บอกมีคนถามซึ่งใน TikTok ไม่เคยบล็อกเพราะว่าไม่เคย follow ตั้งแต่แรกเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็น account ไหน ก็โอเคนางก็ตอบว่าอะไรโอเคเลยสักอย่างเนี่ยคุยกันไม่ถึง5ประโยคนะคะคุยกันไม่ถึง5ประโยคแล้วพอเห็นวิดีโอวันเมื่อวานที่สัมภาษณ์อ่ะ
วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์
นั่นแหละหนูไม่ได้ตามแล้วก็มีคนก็ส่งวิดีโอมาซึ่งวันนี้หนูจะทักไป จะทักไปด่านะ
อ๋อไม่ได้ทักไปถาม
จะทักไปด่าจะทักไปด่ามันบล็อกหนูนะ
เอาเหรอ
ใช่มันบล็อกน้ำ
อ่ะถ้าน้ำจะทักไปน้ำจะทักไปว่าอะไร
อย่าพูดในนี้เลยฟังดูไม่ดีเด็กเด็กที่ออกไปมันดูไม่ดีนะคะ
อาทิเช่นได้ไหมเราจะเริ่มใส่เลยเหรอนะหรือว่า
เอาให้มันซอฟต์ๆหน่อยที่มันออกอากาศได้อ่ะ
ถามก่อนไหมเออ
มึงพูดเหี้ยอะไร ชัดไหมคะ นั่นไงคือหนูอะหนูหลังๆมาหนูไม่อยากพูดคำหยาบเพราะว่าไอ้แม็กซิม
อ่ะ
ไอ้ตัวเล็กอะมันโตขึ้นมันเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
น้ำเลยไม่อยากพูดคำหยาบเลยแค่ไม่อยากพูดคำหยาบเลยแต่ว่ามึง
เนี่ยอย่างเวลาองค์กรแกนจัดงานเงี้ยต้องเจอกันมันจะไม่กระจัดกระเดื่องหรือว่ามัน
มันตื่นไปงานทันเหรอ
ไม่เหมือนล่าสุดเขาเป็นผู้จัดการจังหวัดหนึ่งแล้วเขาชวนเราไปเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้รวยขนาดนั้น
เออ
ก็คือไม่ร่วมงานกันเลยเหรอ
ไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอ
อ๋อไม่ค่ะ หนูเป็นสปอนเนี่ยสิ่งที่หนูอยากได้ก็คือหนูทำธุรกิจเนาะ
อ่า
เราเลือก PD เนาะ
อ๋อ
อ่าเรา
เราเลือกผู้จัดการเนาะ
เออ
ถูกปะ หนูใส่เงินนะเป็นสปอนเซอร์เนี่ยหนูต้องใส่เงินลงไปนะ
อ่า
หนูทำธุรกิจสิ่งที่หนูอยากได้คืออะไร กำไร
อ่า
กำไรทุกคนอยากได้เงินกันหมดที่นั่งขายของกันเนี่ยอยากได้เงินกันหมด
แสดงว่า จากที่สัมผัสเรามองว่าคือคนนี้ร่วมงานไม่ได้เลยเหรอ
ให้มันตื่นให้ทัน
อ่า
นะคะให้มันตื่นให้ทัน น้ำเชื่อว่าการที่เราจะเป็นภาพลักษณ์ให้กับอะไรก็แล้วแต่องค์กรอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องนับถึงมิสแกรนด์ มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์อะไรหรอกไม่ว่าจะองค์กรอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สมควรมีคือหนึ่ง เป็นคนตรงต่อเวลา หนึ่งตรงต่อเวลา สองมีความรับผิดชอบ นะคะพูดกับกรอกไม่ได้เมื่อไหร่ก็เป็นภาพลักษณ์พูดจาต้องรู้เรื่องตอบคำถาม อย่าง มี logic อะ ดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะอันนี้ฝากเลยนะฝากถึงคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่หนูเชื่อว่าต้องมีน้องๆนางงามบ้างนะ เวลาหนูไปประกวดนะคะหนูเลือกจังหวัดให้ดีนะลูก หนูเลือกจังหวัดให้ดี เลือกคนที่จะมาบริหารชีวิตหนูในช่วงเวลา1 ปีให้ดีดูให้ลึก ไม่ใช่ดูแค่สปอนดูถึงผู้บริหารคนถือลิขสิทธิ์ว่าเขาจะพาหนูไปไกลได้ขนาดไหนถ้าเขายังจัดการปัญหาตัวเองยังไม่ได้อะหนูคิดดูดีนะเพราะหนูจะเสียเวลา1 ปีอันนี้พี่ฝากเอาไว้เนี่ยกูเหยียบมึง
อันนี้บล็อกจังหวัดนั้นอยู่ไหม
น้ำอันนี้ถือว่าประกาศสงครามกับโก้เลย
หนูไม่ทำสงครามพี่หนูทำกับคนที่พูดจารู้เรื่องไอ้เนี่ยคือถ้าหนูทะเลาะหนูทะเลาะกับใคร
อ่าก็
ไอ้เนี่ยคือ
ไม่แต่ว่าสิ่งที่เขามีโปรไฟล์เขาเคยเป็นผู้จัดการกองมิสแกรนด์มาก่อนนะ
เรื่องเขาเลยค่ะกราบถวายทูลส่งไปเลยค่ะ เอาเลยค่ะ
เออ
เอาเลยเท่านั้นเลยที่เหลือ
แปลว่าเรามองข้ามโกโก้ไปในอีก
ใช่
หลังจากนี้ไปน้ำจะติดต่อเคลียร์ไหมหรือว่า
step หนึ่ง
น้ำไม่พี่ถ้าน้ำติดต่อน้ำติดต่อแล้วน้ำไม่เคยคิดอยากจะเคลียร์ น้ำไม่เคยคิดอยากจะเคลียร์น้ำคิดว่าการให้ความสำคัญกับ relationship ค่อนข้างสำคัญ
อืม
อืม
เพื่อนเนี่ยมิตรภาพค่อนข้างหายได้ที่เพื่อนมันแท้ๆมันหาได้ยากมากเงินซื้อไม่ได้
อืม
เพื่อนแท้ๆเนี่ยมันหายากมากนะปัจจุบันน่ะมีแต่คนเข้ามาฉันอยากได้นั่นฉันอยากได้นี่เธอช่วยฉันฉันอยากช่วยนี่น้ำพูดเลยนะการคบกับบุคคลเนี้ยน้ำไม่ได้อะไรเลยพี่ น้ำไม่ได้อะไรถ้าน้ำคบเพื่อธุรกิจอะเข้าใจได้เนาะน้ำทำงานน้ำเป็นแม่ค้า น้ำเข้าใจเรื่อง connection ค่อนข้างดีอะ ทีเนี้ย ก็ตัดเท่านั้นเองคนเราไม่จำเป็นต้องสนิทกันก็ได้
พี่กำลังจะถามเลยเขาบอกว่าเพื่อนกันมักตัดกันไม่ขาด
โอ้ถ้าหนูบล็อกมันมา2 ปีก็น่าจะขาดแล้วเนาะ
อ๋อโอเค
ใช่น่าจะขาดแล้วค่ะ
โอเคครับ
อันนั้นต่ออีกเรื่องนึงสำหรับคอนเทนต์ล่าสุดรถจมน้ำตอนจะไปเชียร์วีนา
ใช่รถพัง
วันนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ
ที่กรุงเทพเหรอ
ใช
ใช่
่
โอ้ย
วันนั้นน่ะ น้ำบินไปกรุงเทพเนี่ย วันที่10ตอนเช้า
อ่า
เพื่อจะไปเชียร์ พี่วีนา
อ่า
ซึ่งอยากเห็นตัวจริงเอาจริงๆนะอยากเห็นตัวจริงไม่ได้ไปในฐานะแขกรับเชิญคือไปในฐานะแฟนคลับ
อืม อ่า
นะให้พี่บูมหาบัตรให้พี่บูมเธอกระทะหาบัตรให้แล้วก็เซ็ตงานทุกอย่างหมดแล้วก็ซื้อตั๋วหาที่บงที่พักอะไรขึ้นเองหมดแล้วคิดว่าโอเคเดี๋ยว
อ่า
ไป
ขับรถไปเดี๋ยวไปแต่งหน้าอะไรร้านพี่เอกไปเหลียดแกนมอนแล้วก็เอาชุดอะไรไปแล้วก็ไป แล้วลาดพร้าวน้ำท่วมอ่ะ
ใช่
สุดๆทะเล
ทะเลกรุงเทพ
รถพังนะคะฝากรัฐบาลช่วยด้วยค่ะ
เอาอย่างเริ่มแล้ว
แฮ
เริ่ม
เครื่องติดแล้วเครื่องติดแล้ว
่ ว่างว่า
นางงามเข้าแล้วเออ
พี่ รถอะอยู่จอดกรุงเทพอะปีนึงได้ขับสัก3 ครั้งได้ตอนนี้เข้าอู่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ประกันไม่ได้ช่วยเต็มที่นะคะเพราะว่าเครื่องพัง
อ๋อ
อืมน้ำเข้ามันสูง
อ๋อ
ใช่
เสียใจไหมที่ไม่ได้ไปเชียร์ติดขอบเวที
เสียใจแต่ว่าเสียตังค์ค่อนข้างเยอะ
เสียตังค์ไปเท่าไหร่คะ
เสียตังค์เยอะค่ะอย่าพูดเรื่องตังค์เลยแต่ว่าเสียตังค์เยอะ
เอออันนี้ถามนิดนึงทำไมวันนั้นเราชื่นชอบวีนายังไงเราถึงแบบลงทุนที่แบบเออ
โอ้ คือเราอะเห็นเขาประกวดมาตั้งแต่พีแบบหลายๆปีอะเนาะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเขาสวยแล้วก็เขาดูอยากเป็นนางงามอะ
เออ อืม อ่า
ทีเนี้ยคนที่แบบมีความฝันอยากจะเป็นอะไรสักอย่างในชีวิตอะ คนแบบ อะไรนะคีย์บอร์ดด่าไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดอะ
อ่า
ด่าเยอะมากนั่นนี่นู่นนั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ยังมาประกวดเพราะเขาก็อยาก เขาอยากตามในสิ่งที่เขาฝันเอาไว้ดังนั้นแล้วอะน้ำก็เลยแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะแบบไปเห็นด้วยตาเนื้อเหมือนที่แบบ
อืม อืม
น้องแบบแฟนคลับแต่ละคนบอกว่าสวยมากแบบลอยมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากเห็นอยากจริงๆแล้วอยากเห็นเพราะไม่เคยเห็นตัวจริง
อ่า
แต่ได้เห็นไหมครับ
ได้เห็นน้ำท่วมค่ะ เปลี่ยนน้ำท่วม
เอองั้นแสดงว่าเราก็ต้องเห็นดราม่าที่ตัวน้องวีนาเขาตัวพี่วีนาเขาเจอมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เจอ
อีแฟนคลับมันเป็นประสาทเนาะ คือหนูเห็นอะบางคนอะไม่ได้ด่าเพื่อแบบว่าติอะมันไม่ใช่การติอะมันคือแบบ ก็กูไม่ชอบมึงอะ ก็แค่มึงคือมึงชื่อนี้กูไม่ชอบมึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
ซึ่งมันเป็นการด่าที่ ไร้ประโยชน์บ่งบอกถึงบุคคลคนที่พิมพ์แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าหลังคนที่พิมพ์เขาเป็นยังไงอะเนาะ
อย่างน้ำมองว่าติเมื่อก่อนด้วยความที่เราเป็นนางงามรุ่นพี่มาก่อนเรามองว่าวีนามาครั้งนี้จะต้องเพิ่มเติมตรงไหนเข้าไป หลังจากที่เราเป็นแฟนคลับเขาต้องเพิ่มตรงนี้ไปเหมือนช่วยแนะนำหรือว่าช่วยแบบให้กำลัง
โอ้เขาเก่งมากแล้วนะเขาขายของแล้วไม่มีใครล้มเขาได้อะ
อืม
หนึ่ง business ผ่านเนาะ performance ผ่านเพราะเขาเดินดี อาจเขาอาจจะต้องยิ้มนิดนึงอะตอนที่ใส่ชุด
อ่า
ปล่อย
evening gown เขาดูอาจจะดูเกรงนิดหน่อยซึ่งถ้าสามารถทำตรงนี้ได้อะค่ะจะทำให้กระเทยลูกเจี๊ยบอะ
พลังอย่างเงี้ย อ่า
อืม
มันจะไม่เอามาแบบแกงอะพี่เข้าใจไหมเขาบอกว่าหน้านิ่งไปอะไรเงี้ยอาจจะมียิ้มบ้างแต่เข้าใจนะเข้าใจทั้งแรงกดดัน
อ๋อ อืม
เข้าใจที่มาหลายรอบมันเอาตัวเองตั้งเป็นเดิมพัน
อ่า
แต่เข้าใจ
แสดงว่าน้ำรู้สึกว่าเชียร์วีนาปีนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับในฐานะแฟนคลับ
แต่ว่าคิดว่าปรับได้ ใช่น้ำเชียร์แต่น้ำก็ยังเชียร์คนอื่นนะ คือ พี่วัดเนี่ย ขยันสร้างแคมเปญเนาะ อันนี้พูดเลยขยันสร้างแคมเปญ แล้วหนูอ่ะ เอฟน้ำพริกปลาสลิดอ่ะ ขอโทษนะที่ต้องพูดคำนี้แต่หนูขี้ปลาสลิดว่ายออกจากตูดแล้วว่า
กี่ตัวกี่บ่อกี่บ่อเดี๋ยวเรียกเป็นตัวกี่บ่อ
ออกมาแบบทั้งหางทั้งอะไรออกมาหมดเลยอ่ะคือหนูแบบ หนูพูดเลยนะหนูเอฟจนหนูกินไม่หมดอ่ะหนูทั้งแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ลำไย
ความในใจ
เยอะมากเลยกินไม่ทันอ่ะ แต่เราก็ต้องสนับสนุนจนกว่าเขาจะไปถึงฝันเขาอะนะ
อ่า
สุดท้ายให้กำลังใจวีนาเพราะว่าเขาจะต้องไปสู้อีก2มงเขาจะได้มง
น้ำคิดว่า เขาทำได้ดีแล้วอยากให้เขาแบบรักษามาตรฐานตรงนี้เอาไว้แล้วก็ รอยยิ้มที่น้ำชอบมากๆอ่ะตอนที่เขาไปเดินพรมแดง แล้วเขาไม่โดนแรงกดดันเพราะว่าคนรอบข้างเป็นต่างชาติหรือเปล่าเลยทำให้เขาอ่ะยิ้มสวยมาก
เออ
ยิ้มคือยิ้มจากเนี้ยยิ้มจากตาค่ะ
อืม
ดังนั้นแล้วว่าถ้าสามารถยิ้มแบบนี้ได้อ่ะ น้ำจะบอกเลยว่าไม่มีใครเอาเขาลงได้เฮ้ยแต่เราเป็นรุ่นพี่ MGT จริง
คนละบีคนละบี
แต่ว่าเราเป็นแฟนคลับเพราะว่าอันนี้ประกวด MUT เนาะ
เออ
คนเรามีสิทธิ์ชอบได้
ใช่เพราะพี่ณวัฒน์เปิดกว้าง
ใช่
เด็กถ้าคิดอย่างเงี้ยใช่
ใช่ไม่ไงเราอยู่คนละเวทีกันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เออ
ไม่ทันแล้ว
ใช่ไหม
U กับ MG
MUT เรา MGT
เอ
เออ
อ
เราไม่เคยพูดแบบนี้กับผู้เข้าประกวด MGT นะคะ
ให้เต็มปาก
เรา MGI
เราได้เต็มปากกว้างแบบนี้เลย